กราบสวัสดีนักศึกษาและพ่อแม่พี่น้องผู้สนใจในภาษามือทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเข้าสู่ การสอนภาษามือในหมวดของ พยัญชนะไทย ก่อนที่ผมจะสอนพยัญชนะไทยทั้ง ทั้งหมดเนี่ย ผมจะต้องชี้แจงก่อนว่ามันจะมี การสะกดวรรณยุกต์ และแปลวรรณยุกต์เป็นภาษามือด้วยพวกออเอเออูอูอะไรพวกนี้นะฮะ แต่ผมจะสอนแบบอย่างง่าย เป็นการสะกดภาษามือแบบทั่วไปนะครับ ถ้าลงลึกกว่านั้นผมคิดว่าตัวผมเนี่ยก็ยังไม่ชำนาญเท่าไหร่ อ่างั้นเรามาดูในหมวดของ กอไก่ก่อน นี่จะต้องปูพื้นเดิมก่อนก็คือการสะกดภาษามือในรูปแบบของอ่า กอไก่ถึงฮอนกฮูก ในปกติเนี่ย เราจะไล่ไปกขอคคงอ อากอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังงองูจอจานอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ในหมวดของภาษามือเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นแม่มือหรือหรือพยัญชนะมือที่คล้ายกัน เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ เริ่มมานานแล้ว <coughs> เริ่มที่กอไก่นะฮะกอไก่เนี่ยให้เอานิ้วโป้งเนี่ย ไปอยู่ระหว่างอ่าเขาเรียกว่า อ่าอยู่ระหว่างนิ้วกลางข้อที่สองนะฮะนี่คือกอไก่เวลาทำภาษามือเนี่ยเหมือนเดิมครับเหมือนตัวเลขอย่าหันมาหาหาตัวเองให้หันไปหาคนอื่น นะฮะเขาจะได้ทราบว่าพยัญชนะนั้นรูปแบบใดในหมวดของกอไก่เนี่ยก็จะมี ด้วยกันสี่หมวด เริ่มที่กอไก่ หนึ่ง นี่จะเป็นขอไข่นะครับผม ขอไข่ อีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวไปกอคลิปเอาเองเดี๋ยวผมจะไล่ไปยาวๆนะฮะ คอควาย คอควายสองนะ เริ่มที่กอไก่ก่อนแล้วก็สองนะฮะ คอระฆังนะฮะกอไก่สาม หวังว่าทุกคนคงเข้าใจกันเป็นอะไรที่ไม่ยากจนเกินไปนะฮะ อ่าทีนี้เนี่ยเริ่มในเริ่มของหมวดตอ ตอเต่าเป็นนี้ฮะ ตอเต่าเนี่ยนิ้วโป้งเนี่ยจะอยู่ระหว่างนิ้วชี้และนิ้วกลางนะฮะตอเต่า ตอเต่าหนึ่งจะเป็นถอถุงนะฮะ ตอเต่าสองจะเป็นถอฐานนะฮะ ตอเต่าสามจะเป็นทอผู้เฒ่านะฮะ แล้วก็ตอเต่า สี่จะเป็น ทอมุนโท ผมจะสอนเร็วมาก ให้ทุกคนกอคลิปกลับไปดูเองนะฮะตอเต่า ห้าก็คือตอบันตัก หมดในเรื่องของ กอไปแล้วเริ่มต้นที่พยัญชนะตัวพยัญชนะไทยที่เริ่มด้วยกอไก่แล้วก็ตอเต่านะฮะ ต่อไปจะเป็นสอเสือ สอเสือจะเป็นอย่างนี้ครับกำมือ จะเอานิ้วโป้งไปอยู่ที่อื่นไม่ได้ จะต้องเอานิ้วโป้งมาอยู่ระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางนี่คือสอเสือนะฮะปกติ สอหนึ่ง สอหนึ่งก็คืออ่าสอสอสลาครับผม สอสอง สอฤาษีไม่ต้องสังเกตว่าทำไมตาผมเลิกแลกไปเลิกลักมา ผมดูโพยฮะ แต่ว่าบางทีการสะกดจริงๆเนี่ย เราต้องแม่น บางทีผมก็มีบ้างถูกบ้างผิดบ้างก็ว่ากันไป แล้วก็หมดในกลุ่มของสอเสือ ต่อไปจะเป็นซอโซ่นะฮะ ซอ โซ่ อ่า จะเป็นการ กำมือก่อนสอเสือและ ทิ้งลง นี่จะเริ่มเปลี่ยน ลักษณะมือแล้วฮะสอโซ่ให้ดูดีๆ ต่อไป พอพานฮะ พอพานเสร็จแล้วพอดีดมือขึ้นไปเลขหนึ่งจะเป็นปอปา ปอปาเสร็จเริ่มจากพอ สอง จะเป็นผอพึ่งนะฮะ ปออ่าพอพาน สาม พอสำเภานะฮะ แล้วก็หมวดต่อไปก็คือหอหีบ หอหีบ หนึ่งก็คือฮอนกฮูกสังเกตนะเขาจะไม่ได้เรียง ภาษามือเนี่ยจะไปในลักษณะธรรมชาติของ ลักษณะมือที่คล้ายกันก่อน ต่อไปเราจะเริ่มที่ พยัญชนะที่ จะจะมีเฉพาะของตัวเอง โดยที่ว่าจะไม่เริ่มจาก ของคนอื่นก่อน บอใบไม้นี่คือบอใบไม้บอใบไม้เนี่ยพับนิ้วนะฮะพับนิ้วเล็กน้อยอให้สวยงาม รอเรือ วอแหวนวอแหวนเนี่ยเหมือน ดับเบิลยู เลยอ่ะ แล้วก็ดอเด็กดอเด็กดูนะฮะ นิ้วชี้กับเอ้ยนิ้วกลางกับนิ้วโป้งเนี่ยสัมผัสกันที่ปลายปลายเล็บ แล้วก็ชูขึ้นมาหนึ่งนิ้วให้เหลือช่องไว้นิดนึง อ่าดอเด็กหนึ่ง ดูนะฮะดอเด็กหนึ่งก็คือดอชดา ต่อเลยนะครับ for fun for fun เนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆโอเค อ่า for หนึ่ง for ฝา ลอลิง ไปกอคลิปเอาเองนะไวมากลอลิงหนึ่งก็จะเป็น ตอ ปันตัก ใช่ไม่ใช่ตอปันตักรอจุฬาอ่ะลอลิงหนึ่งจะเป็นรอจุฬา และต่อไป จอจานนะฮะ จอจานเสร็จ หมดในหมวดของจอจานแล้วจอจานเนี่ยกวักนิ้วเข้าหาตัวนะฮะ ก็จะเริ่มที่ยอยักษ์ ยอยักษ์หนึ่งก็คือยอหญิง มอม้า นะฮะเนี่ยมอม้าจะอยู่ใน <coughs> นิ้วนิ้วโป้งจะอยู่ในระหว่างนิ้ว อ่านิ้วนางกับนิ้ว ก้อยนะฮะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นนอหนู นอหนูหนึ่งจะเป็นนอเนนนะฮะ นอหนูลักษณะมืออย่างนี้นะฮะ ก็คือ งองู นอหนู งองูนี่คือเป็นนองูเขาจะสะกดคล้ายๆแบบนี้นะฮะ ในหมวดต่อไปก็คือ ทอทหารจะเอาตอเต่ากับหอหีบมารวมกันเป็นทอทหารนะฮะดูดู นิ้วชี้เนี่ยไอ้นิ้วนิ้วโป้งเนี่ยอยู่ระหว่างนิ้วกลางกับนิ้วชี้แล้วไปที่หอหีบก็จะเป็น ทอทหารนะฮะ ต่อไปจะเริ่มเป็นสามจังหวะแล้วนะฮะ ตอ หอหนึ่งก็จะเป็นทอธง ต่อไปก็จะเป็นชอชิงชอชิงนะตัว C ก่อนนะฮะแล้วไปที่ <coughs> บางทีอาผมดูผิดไปขอไป จะเริ่มที่ ตัว C และหอหีบจะเป็นชอชิงนะฮะ แล้วชอช้างจะทำยังไงชอหอหนึ่งนะฮะรวมกันเป็นสามจังหวะเลย หนึ่งสองสามนี่คือชอช้าง ถ้าเร็วๆจะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ทอมุนโท ก็จะเป็น อ่าชอ หอสองครับ ออ่าง สังเกตออ่างนิ้วโป้งเราจะอยู่ระหว่างนิ้วชี้ กับอ่า งอเล็กน้อยนะฮะ ถ้าผมพูดไม่ชัดหรือพูดผิดอะไรไปก็ ไปดูในลักษณะของรูปภาพได้นะฮะผมทีแรกนะ ผมกะจะตัดต่อคลิปแต่ว่ามันค่อนข้างเสียเวลาให้ทุกคนเข้า search ไปในแบบสะกดนิ้วภาษามือไทยได้นะฮะ ก็หมดในเรื่องของพยัญชนะและทีนี้มันจะมีสระนะฮะ เริ่มที่สระตัวแรก นะฮะสระอิ สระอีสระอีเนี่ยมันมีหางนะฮะ แล้วก็สระอือนะฮะสระอือสังเกตหางสองหาง เราต้องเริ่มที่สระอีก่อนแล้วไปสระอืออ่า อี อี อือนะฮะพอเข้าใจนะ แล้วก็อา สระอึ เริ่มที่อีก่อนแล้วก็วงกลมเป็นสระอือนะอ่า แล้วก็สระโอ โอ สระโอ สระไอ ง่ายๆ ชูนิ้วก้อยขึ้นมา สระไอไม้ม้วน อ่า งอนิ้ว ทีนี้มันก็จะเริ่มด้วยในเรื่องของ การสะกดพวก สระตัวย่อยนะฮะ ไม้เอก ไม้เอกเนี่ยเราจะต้องกวักนิ้วจากปลายนิ้วลงมานะฮะ ไม้โท ไม้ตี จัตวา นะฮะ ผมไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่พวกนี้ แต่ว่าให้ชูห้านิ้วมานะฮะ และส่วนในข้อที่สองและข้อที่สามเนี่ย ก็จะเรียงได้ดังนี้ อันนี้จะเป็นอัม ก็คือสระอากับสระอัมนะฮะ อ่า แล้วก็ผมดูไม่ค่อยชัดคือตัวอะไร อ่า เลขแปดเนี่ยฮะ ไม่แน่ใจเป็นไม้แต่คู้ อันนี้คือข้อที่สองนะฮะ นิ้วโป้งเนี่ยจะไม่มีข้อที่สาม ข้างบนจะเป็นสระอะ สระอา สระอุ สระอู สระเอ สระแอ และกาลันตัวลึนะฮะ แล้วตรงกลางเนี่ยจะเป็น ไม้หันอากาศ และ ข้อมือข้างล่างตรงระหว่าง ตรงนี้จะเป็นพยางค์เก้านะฮะ ผมหวังว่าไอสิ่งที่ผมสอนไปเนี่ยไม่ว่าจะถูกหรือจะผิดก็แนะนำกันได้ แต่โดยส่วนมากแล้วเนี่ย ผมบอกแล้วว่าผมสอนสด ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ ช่วงนี้เนี่ยในคลิปของ ยูโดเนี่ยของเราจะพักไว้ก่อน เพราะว่าผมติด งาน ราชการต่างจังหวัดเยอะมาก ก็ขอฝากทุกคนให้ติดช่วยติดตาม ซับสไครบ์ แล้วก็เด็กๆนักศึกษาของผมในสาขาพละพิการที่เข้ามาเรียนก็ ให้ ทำการเรียนรู้ผ่านทาง YouTube ตรงนี้นะฮะเป็นสื่อการสอนที่สำคัญ เพราะว่าเนื่องจากการสอนชดเนี่ยจะต้องทำบันทึกข้อความค่อนข้างยุ่งยากและเสียเวลา และจะต้องเอาเวลาส่วนตัวของพวกคุณเนี่ย มาใช้ในการเรียนอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นตอนค่ำหรือว่าตอนชั่วโมงที่คุณว่างเอาไปทำอย่างอื่น เอาไปอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างนี้ ผมก็แนะนำให้ทุกคนเรียนผ่านสื่อ ที่ผมทำไว้ก็คือคลิปวิดีโอนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวถ้า ผมพอมีงบเนี่ยผมจะซื้อกล้องแล้วก็ทำการตัดต่อเอง จะมีพวกตัวหนังสือหรือว่าเป็นรูปภาพที่มันเกี่ยวข้องเข้ามานะฮะ ตอนนี้เนื่องจากในเรื่องด้วยของงบ เนื่องด้วยของ เวลายังไม่มีมากนัก ผมจึงขออัดคลิปไว้ครั้งละสิบนาทีหรือว่ามากกว่านั้น ถ้าเป็นยูโดเนี่ยจะสั้นหน่อยนะฮะเพราะว่าให้เขากรอไปกรอมาดูท่าทุ่มเอาเอง ก็สำหรับวันนี้ผมอา อาจารย์พิเศษ นายณัฐยศกายเพชร ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟังกันนะฮะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยณที่นี้ วันนี้ค่อนข้างที่จะวิชาการไม่มีมุก สอดแทรกหรือว่าอะไร ก็อยู่ในช่วงของเวลาพัก ตอนนี้ก็ประมาณ สี่ทุ่มครึ่งแล้ว ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปราชการต่อ ก็ฝากเด็กๆเข้ามาเรียนด้วยนะ แล้ววันนี้อ่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย